คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณพีทจะมาเล่าถึงประสบการณ์ในวัยเด็กครับที่ต้องไปอาศัยอยู่ที่โรงพัก จนทำให้เจอเรื่องหลอนๆตามมาครับเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คุณพีทมาพร้อมกับเรื่องนี้เลยครับโรงพักเก่ามาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกับสายของคุณพีทกันเลยครับสวัสดีครับคุณพีท
สวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับ
ครับผมคุณพีทตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ่ารามคำแหงยี่สิบสองครับ
อยู่แถวรามคำแหงยี่สิบสอง
ใช่ครับ
อ่านะครับเลยมาอีกสิบซอยนี่จะถึงตำนานบ้านร้างรามสามสองแล้วนะ
ใช่ <laughs> ใช่ครับไม่มีละหลังนั้นไม่อยู่ละ
เออ ไม่อยู่แล้วเนาะมันเจริญแล้วเนาะ
ใช่ครับเจริญหมดแล้วครับแถวนี้ไม่มีไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วครับพี่แจ๊ค
สมัยนั้นที่บ้านหลังนั้นดังนี่ตัวคุณพีททันไหม
เอ่อทันตอนที่เป็นวัยรุ่นแล้วเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วครับ
อ่า เออโอ้โหสมัยนั้นนะต้องบอกว่า
อ่า
number one จริงๆบ้านร้างรามสามสอง
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะคุณพีทกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
เอ่อจะฟังสดเวลาไปแคมปิ้งครับแต่ว่า
อืม
พอดีเป็นสายแคมปิ้งครับก็ก็
อืม
จะชอบไปฟังเวลาไปกางเต็นท์อะไรเงี้ยครับพี่แจ็คแต่ว่าถ้าเกิด อ่ามีเวลาวันธรรมดาเงี้ยจะเป็นฟังแห้งซะมากกว่า
เดี๋ยวนะเราไปแคมปิ้งเราจะไปแบบว่าธรรมชาติ
ส่วนใหญ่จะเป็นใช่ส่วนใหญ่จะเป็นอุทยานครับ
อุทยาน แล้วเราก็ไปเปิดเรื่องผีฟังเนี่ยเหรอ
ใช่แต่ฟังเบาๆไม่รบกวนคนอื่นนะครับฟังเบาๆในเต็นท์เราอะไรเงี้ยนะครับ
นี่เขา เข้าใจได้แต่ มันมันได้บรรยากาศอย่างนี้เหรอ
สุดๆ
เฮ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เรื่องที่จะคุณเอ่อคุณพีชจะมาเล่าในวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ ประสบการณ์ในวัยเด็ก
ใช่ครับ
ย้อนกลับไปเมื่อปี
เป็นประสบการณ์
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ใช่ครับตอนนั้นอายุประมาณหกเจ็ดขวบเองครับ
ไป ไปอาศัยอยู่ที่โรงพัก
อ่าก็ ก็มันมันมันก็จะมีปูมหลังนิดนึงอะไรเงี้ยครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เล่าได้เลยใช่ไหมครับ
อ่า อ๋อ ได้เลยครับโรงพักเก่าไปยังไงครับเรื่องนี้
โอเคครับ ครับงั้นก็เดี๋ยวขอเริ่มเลยนะครับ
ครับ
คือ อ่า เมื่อตอนปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง สามสิบสามโดยประมาณอะนะครับด้วยพื้นเพพี่เนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดนะนะครับก็อยู่
ครับ
อาศัยอยู่ในตัวอำเภอเล็กๆไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเมืองใหญ่อะไรมากอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยคุณป้าก็แต่งงานกับคุณลุงนะครับที่เป็นตำรวจ
อืม
ซึ่งอ่าในขณะนั้นเนี่ย มันมีการ อ่ารอบ้านพัก เพราะว่าเป็นเป็นตำรวจเนี่ยเขาจะมีบ้านพักให้ใช่ไหมครับแต่ว่า
อ่าฮะ
ด้วยความที่บ้านพักเนี่ยมันกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่มันยังไม่เสร็จมันต้องรองบประมาณอะไรลงมา
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราเนี่ยเป็นเป็นมีครอบครัวแล้วไม่ได้เป็นตำรวจหนุ่มๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปอยู่รวมกับคนอื่นกับเพื่อนไม่ได้
ครับ ครับ
นึกออกไหมฮะ
ครับ
นายเขาก็เลยเสนอมาครับว่าอ่ะงั้นเอาอย่างนี้ งั้นก็เดี๋ยวเองไปอยู่ใน พื้นที่ตรงที่เป็นโรงพักเก่า
อืม
ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะย้ายเข้าไปอยู่เนี่ยครับโรงพักแห่งนี้เนี่ย ก็ปิดคือถูกทิ้งมาแล้วประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ
อืมไม่ได้ใช้งานแล้ว
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเขามีเขามีโรงพักใหม่แล้วแต่ยังบ้านพักยังไม่เสร็จ
เออ เออ ครับครับ
นะครับทีนี้ต้องขออธิบายเรื่องของโรงพักเก่านิดนึงบางท่านอาจจะไม่รู้จักเลยไม่เคยเห็นนะครับ
อืม อืม
โรงพักเก่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับจะเป็นอาคารไม้ยกพื้นครับพี่แจ๊ค
อืม
ยกพื้นสูงสูงมากสูงเป็นสิบเมตรเลยนะครับ
อืม ครับ
เหตุผลที่เขาต้องสร้างให้สูงเนื่องจากว่ามันเป็นการป้องกัน
อืม
ผู้ต้องหาหรือว่าคนร้ายเนี่ยหลบหนี
อืมอืมอืม
นะครับ คือเรียกว่าถ้ากระโดดลงมาเนี่ยแข้งขาหักจับได้แน่นอนนะครับ
อืม ครับ
ตัวอาคารโรงพักแห่งนี้เนี่ยนะครับจริงๆก็ตั้งอยู่ในในในบริเวณตลาดนะครับแต่ว่ามันจะเข้าไปในซอย
ครับ
ซึ่งในซอยเนี่ยมันจะ พอพอพอเข้ามาในซอยสักนิดนึงเนี่ยมันบรรยากาศมันจะเปลี่ยนแล้ว
ครับ
มันจะเป็นจุดที่โดดเดี่ยวนะครับอยู่กลางพื้นที่โล่งเลยนะครับเป็นเวิ้งหลบเข้ามา
อืม
ด้านหลังเขาจะเป็นป่าละเมาะนะครับป่าละเมาะแล้วก็มี ต้นไม้ใหญ่พวกต้นจามจุรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ปะปลาย
ครับ
กลางวันก็จะดูร่มรื่นดีนะครับแต่พอกลางคืนเนี่ยมันไม่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันน่ากลัวขนาดไหนเพราะว่า
อืม
มันไม่มีแสงไฟอะไรเลยนะครับน่ากลัวชนิดที่ว่า
ครับ
แม้แต่คนเลี้ยงวัวเนี่ยยังไม่กล้าเอาวัวมากินหญ้าเลย
อืม
นะครับ
ครับ
ขนาดว่าหญ้าเขียวสดเลยนะฮะแต่แต่คือคนจะเลี่ยงที่จะมาบริเวณนี้
อา
ตลอดเวลานะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ย ผู้ประสบเหตุตัวละครที่อยู่ในเรื่องนี้จะมีทั้งหมดสี่คนนะครับมีพีทเองนะครับมีคุณลุงคุณป้านะครับแล้วก็มีพี่สาวที่เป็นลูกของคุณลุงคุณป้าเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับก็
ครับ ครับ
เราก็จะอยู่ที่เนี่ยทั้งหมดสี่คนนะครับอ พอเรา ย้ายเข้าไปนะครับมันจะแบ่งพื้นที่มันจะแบ่งเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอเล่าลำดับตาม พื้นที่แล้วก็บริเวณที่มันเกิดเหตุผิดปกติบ่อยๆนะครับ
ครับ
บริเวณห้องโถงครับพี่แจ๊คห้องโถงเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนจุดที่
อืม
เป็นจุดรับแจ้งเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นส่วนกลางอยู่ตรงกลางนะครับ
ครับ
ตรงส่วนนี้เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นสำหรับพวกเราเพราะว่า
อืม
ไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ
อืม
ต้องใช้ตะเกียง
ครับ
ในตอนกลางวันเนี่ยมันก็พอมีแสงแดดเข้ามาบ้างนะครับ อ่าเราก็เล่นกันครับเราเป็นเด็กไม่มีทีวีดูเราก็เล่นของเล่น อ่าอย่างตัวพี่เองนะครับก็เล่นไอ้พวกรถรถเข็นนะครับรถรถเด็กเล่นนะนะครับก็ไถไปไถมา
อืม
พอเราไถแรงเข้าไปหน่อยเนี่ยรถมันก็วิ่งเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง
อืม
ปรากฏว่าพอเราลุกขึ้นจะวิ่งไปเอารถกลับมาเล่นนะครับ รถเนี่ยมันถูกปาออกมา
เฮ้ย คือกำลังจะวิ่งเข้าไปเอามา
นะครับเราก็
แต่รถเนี่ยมันถูกบางสิ่งบางอย่างปาออกมาจากในห้องนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อุ๊ย
ซึ่ง ซึ่งห้องนั้นเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเรา เราอยู่มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับเราก็รู้ว่าห้องนี้มันเป็นห้องเก็บของ
ครับ ครับ
อ่า พอมันปาออกมาปุ๊บเราก็ อ่า โอเค เด็กอะนะครับ มันลืมแป๊บเดียวมันก็ลืมแล้ว มันก็เล่นต่อ ก็ไถ
อืม
ๆ มันก็เข้าไปอีกครับ คราวนี้มันก็ถูกปาออกมาอีกเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ตัวพี่สาวเขาก็เล่น อ่า ไอ้ลูกบอลลูกแก้วอะไรของเขาเนี่ยครับ ทุกครั้งที่มันกลิ้งเข้าไปในห้องเนี้ยนะครับ มันจะถูกเขวี้ยงออกมาอย่างนี้ตลอด
ครับ
คราวนี้เราก็วิ่งปรู๊ดและวิ่งไปบอกคุณลุงนะครับ ว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยครับ ลุงเขาก็เข้ามาดูให้
อืม
มันไม่มีอะไรครับ มันมีแค่กองเอกสาร มีแค่ อ่า วัสดุเก่าเก็บที่ล้อเคลียร์ทิ้ง
ครับ
นะครับ อ่า ผ่านไปสักระยะหนึ่งเรื่องมันก็เริ่มเข้มข้นขึ้น มีความน่ากลัวมากขึ้นด้วย
อืม
อ่า บรรยากาศต่างๆ
ครับ
พี่แจ๊คลองนึกภาพนะครับ อ่า มันมืดมาก ความมืดของต่างจังหวัดเนี่ยมันมืดจริงๆ
อืม
แล้วมันมีแค่ตะเกียงเจ้าพายุตัวเดียวนะครับ มีเทียนเล่มเล็กๆจุดตามห้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศมันจะวูบไหวเต็มไปหมดเลยนะครับมันจะแบบ
ครับ
มันจะทำให้มูดเรามันอยู่ในสิ่งในอารมณ์ที่กลัวง่ายมากนะครับ
ครับ
สิ่งที่มันพีคๆสำหรับห้องนี้เนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราจะเห็นคนนั่งอยู่ในห้องขัง มันมีห้องที่โซนที่มันแบ่งเป็นห้องขังสำหรับ อ่า จับคนร้ายไว้ด้านในอะครับ
ครับ ๆ
บางทีเนี่ยเราจะเห็นเขานั่งอยู่เป็นยืดขา
อา อา
บางครั้งก็เห็นเป็นการนั่งกอดเข่านะครับ ซึ่งเราจะไม่เคยเห็นหน้าตาของคนที่อยู่ในนั้น
ครับ
นะครับ บางครั้งเนี่ยเด็กๆเนี่ยเรานั่งๆกันอยู่เราก็จะได้ยินเสียงคนร้องไห้
อืม
ร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นเสียใจผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ไปบอกผู้ใหญ่ว่าเอ้ย มีคนอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยครับ ผู้ใหญ่เขาก็คือส่วนตัวคิดว่าท่านก็คงจะเจอกันมาบ้างแล้ว แต่ท่านไม่อยากให้เรากลัว
อืม อืม
นะครับ วิธีแก้ปัญหาของผู้ใหญ่ก็คือเอากระดาษลังมาปิด
ครับ
เอามาสอดสอดไว้ตรงครึ่งล่างนะครับ ให้มันเหมือนแบบพ้นจากระดับสายตาของเด็กซะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ปิดบังสายตาไว้เลย
แต่ปัญหาคือเรายังได้ยินเสียงไงครับ
อา
เราก็ยังได้ยินเสียงอยู่บ้างในบางครั้งนะครับ
ครับ
แต่มันจะมีจุดพีคที่สุดของห้องนี้เนี่ยคือ กลางวัน
อืม
เราเป็นเด็กใช่ไหมครับ เราปีอย่างพีทเนี่ยเจ็ดขวบแปดขวบเองไม่เกินนี้ พี่สาวก็ประมาณสิบเอ็ดสิบสอง
ครับ
คุณป้าเนี่ยจะให้นอนกลางวันจะได้ไม่งอแงใช่ไหมครับ
อืม ๆ
ก็จะให้นอนกลางวัน เราก็นอนกันตรงห้องนี้แหละครับ นอนตรงกลางห้องเลย
ครับ
แต่ บ่อยครั้งเนี่ยครับที่เราจะสะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืม
ด้วยเสียงอะไรบางอย่าง
ครับ
เสียงที่ว่ามันจะเป็นเสียงการลากของหนักๆบนพื้นนะครับ
อืม
คือเป็นพื้นไม้นะครับ เป็นพื้นไม้กระดานอย่างนี้ใช่ไหมฮะ มีการลากของหนักๆ อ่า มีการเอาอะไรหนักๆฟาดลงไปบนพื้น
ครับ
นะครับ โตมาเราถึงเข้าใจครับพี่แจ๊คว่านั่นคือเสียงตรวน
อืม
เสียงตรวนที่เขาไว้ล่ามขานะครับ
อืม ครับครับ
ไม่ให้นักโทษหนีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยนะครับ บางครั้งเนี่ยพีทนอนเป็นเด็กที่นอนตรงกลางเพราะเราเป็นเล็กสุดใช่ไหมฮะเรานอนตรงกลางเนี่ย
ครับ
พอเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ย เราเห็นป้าน่ะลืมตาโพลงแล้ว
อืม
คือเขาก็ได้ยินเหมือนเรานั่นแหละ แต่เขาก็จะประมาณฟีลว่า จุจุจุว่าไม่เป็นไรลูกนอนไม่มีอะไร
อืมอืมอืม
แต่คิดว่าใจแกก็คงเต้นไม่แพ้เรา
ครับ
นะครับห้องโถงห้องนี้นะครับ มันถูกใช้งานหลากหลายรูปแบบ
อืม
แม้กระทั่งตอนทานอาหารตอนกินข้าวเย็นนะครับ เราก็จะล้อมวงกินกันตรงนี้เนี่ย
ครับ
เวลาผู้ใหญ่ใช้เราครับไปหยิบน้ำปลาหน่อยลูกไปหยิบช้อนหน่อยลูกอะไรเงี้ย
อืม
สองคนพี่น้องนี่คือแบบเกี่ยงกันชนิดที่ว่าพี่ไปดิน้องไม่ไปน้องไปสิพี่ไม่ไปอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
บางครั้งก็ต้องเกี่ยวกันไปสองคนเพื่อไปเอาของ
อืม
เพราะว่าเรามักจะเห็นคนยืนอยู่ตามมุมห้องครับพี่แจ๊ค
ครับ
บางครั้งเนี่ยเขาเรียกด้วยไอ้หนู
อืม
ไอ้หนู
อืม
บางครั้งเขาก็เรียกพี่สาวพี่ไอ้หนูไอ้หนูอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คือมันเตลิดเปิดเปิงสุดๆเด็กนี่คือมันมันอยู่ในจุดที่แบบเราได้ยินผู้ใหญ่พูดว่าอย่าดื้อนะลูกเดี๋ยวผีหลอก
อืม
แต่เขาไม่เคยบอกเราไงครับว่าผีหน้าตาเป็นแบบไหน
อืมอืม
อะไรที่มันคือผีแต่ทุกครั้งที่เราผ่านมุมมืดของห้องต่างๆเหล่านี้ครับเราจะรู้สึกได้ทันทีว่าเขาไม่ใช่คนปกติ
ครับ
นะครับ
ครับ
สำหรับห้องโถงเรื่องราวก็จะประมาณนี้ต่อไปเป็นห้องนอนครับพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ห้องนอนเนี่ยเราเลือกใช้ห้องทำงานของเจ้านาย
อา
ห้องห้องทำงานเก่านะครับเพราะว่ามันเป็นห้องที่มีหน้าต่างระบายอากาศ
อืม
เราก็จะนอนกลางมุ้งครับพี่แจ๊ค
ครับ
กางมุ้งเพื่ออ่าให้กันยุงนะครับเพราะว่ามันต้องเปิดหน้าต่าง
ครับ
ก็จะเป็นสองมุ้งครับแต่เวลาที่คุณลุงเขาติดภารกิจเข้าเวรต่างๆอย่างนี้นะครับคุณป้าเขาก็จะมานอนกับเรา
อืม
เราเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะมานอนเพราะห่วงเราหรือเขาก็กลัวเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับจนเราโตกันมาเนี่ยเวลาเราเจอกันเราคุยกันอย่างเงี้ยเวลาเล่าเรื่องเก่าๆเราก็จะเพิ่งมาทราบว่าคุณป้าเนี่ยมักจะเห็นคน
ครับ อืม
อยู่ด้านนอกหน้าต่าง
ครับ
บางครั้งยืนเฉยๆยืนมองเข้ามาบางครั้งก็เดินผ่านไปผ่านมาทั้งๆที่ มันไม่มีที่ให้ยืนได้ครับพี่แจ๊คมันสูงมาก
คืออย่าลืมว่านอกหน้าต่างมันสูง ถูกไหมเออเออเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ มัน มันสูงมากครับมันไม่มีที่ให้เกาะอะไรได้เลยครับ
เออ ครับ
แล้ว พาร์ต ของเด็ก ๆ เด็ก ๆ เนี่ยมักจะนอนฝันร้ายในห้องนอนนี้เสมอ
ครับ ครับ
พี่สาวพีทเนี่ยเขาโตกว่าพีทหน่อย เขาก็จะจำความฝันได้อะนะครับเขาก็จะ
อืม
ส จะ จะตื่นเช้ามาเขาจะเล่าว่า เมื่อคืนเนี่ยเห็นคนเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วก็คนนั้นคนนี้ก็ขอเชือก ขอไฟแช็ก
ขอเชือกเออ
ใช่ใช่ครับขอเชือก
เออ
อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะมาเฉลยช่วงปลาย
อา
ๆ แล้วครับพี่แจ๊ค
ครับครับ
เพราะว่ามัน มันจะมี พาร์ต ที่เกี่ยวข้องอยู่ อ่า
อา
ส่วน อ่า อย่างตัวพีทเองเด็กหน่อย พีทก็จำความฝันอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าตื่นมาก็ตื่นนะครับ
ครับ
อ่า ห้องนอนมันก็จะมีเรื่องราวแค่ประมาณนี้
อืมอืม
นะครับ ต่อมาเป็นโซนห้องน้ำครับพี่แจ๊ค
ครับ
ห้องน้ำมันไม่ได้อยู่บนตัวอาคารนะครับ สมัยก่อนเนี่ยบนนั้นไม่มีห้องน้ำเขาสร้างห้องน้ำไว้ด้านล่าง
อ๋อ แยกออกมาเหรอ
เป็นใต้ถุนนะครับ
อ้อๆๆ
ห้องน้ำเนี่ยมันจะเป็นห้องน้ำที่สร้างยาว ๆ ไป
ครับ
ซอยไป หก ห้อง แปด ห้อง
อืม
นะครับ เป็นห้องอาบน้ำ สาม ห้องส้วมอะไรก็ว่ากันไป แบ่งกันไปนะครับแต่ว่า
ครับ
มัน ประตูเนี่ยมันจะแปลกกว่าที่ อ่า ปกติทั่วไป เพราะว่าประตูเนี่ยครับมันจะสั้น
อืม
มันจะมีแค่ครึ่งเดียว มันสามารถก้มมองได้ครับ
อาอืม
และถ้ายืนอยู่
ครับ
สามารถชะโงกมองได้
อา
คือมันจะอยู่ระดับหน้าผากผู้ใหญ่
ครับ
คือเขาสร้างไว้แบบนี้เนี่ยครับ เพื่อกันไม่ให้ผู้ต้องหาหรือว่าคนร้ายเนี่ยทำร้ายตัวเองในห้องน้ำนะครับ
อาๆๆครับ
อ่า ด้วยความที่มัน มันผ่านการทิ้งร้างมานานอะนะครับ
อืม
ทุกอย่างมันก็ผุพังไปตามกาลเวลา แต่เราต้องใช้ห้องน้ำนี้ทั้งขับถ่ายแล้วก็อาบ อาบ อาบน้ำนะครับ
ครับ
มัน มันไม่มีทางเลือกเลยนะครับ เราก็จะเข้าห้องแรกกันเสมอ ห้องแรกเนี่ยเป็นห้องส้วมอะนะครับ เราก็จะเข้าห้องแรกกัน
ครับ
เพราะว่ามันน่ากลัวมาก
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการอาบน้ำเนี่ย หลัง ๆ มาเนี่ย คุณป้าเขาก็จะขอร้องคุณลุงว่า เออ หา หาโอ่งมาใส่น้ำให้หน่อย
อืม
เอ่อ อาบข้างนอกดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
สำหรับห้องน้ำเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวคือ เรามักจะได้ยินเสียงคนไอ
อืม
เสียงคนกระแอม เสียงคนร้องไห้
อืม ครับ
เสียงคนทุบประตูไม้ บางทีดังแบบ ตึ้ง ๆ ๆ เรานั่งอยู่อย่างเงี้ย เราจะสะดุ้งเลยครับ
อา
และมักจะมาจากห้องเดิม คือห้องที่ สาม
ครับ
นะครับ บางครั้งเนี่ยเราเป็นเด็กเรานั่ง ส นั่ง ส อ่า ทำธุระอยู่ อย่างเงี้ยนะครับ เราจะได้ยินเสียงปิดประตู
อา
โดยที่มันไม่มีใครเดินผ่านหน้าเราไปพี่แจ็คนึกออกไหมครับมันมองเห็นมันมองเห็นนะครับ
อา ครับ
บางครั้งจะได้กลิ่น
อืม
ยาสูบครับ
ครับ
คือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมวนยาสูบ
อา
สูบกับ หนังสือพิมพ์เขาจะฉีกหนังสือพิมพ์อะครับ
ครับครับ
ก็จุดสูบซึ่ง
อา
กลิ่นมันจะรุนแรงมาก
อา
นะครับกลิ่นมันจะรุนแรงมากแต่ว่า เนี่ยครับ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า มัน เรากลัวเราไม่
อืม
เราใช้งานแล้วเราต้องรีบออก
อืม
เราต้องออกมาจากมุมนั้นให้ได้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
สำหรับห้องน้ำเรื่องราวมันก็จะจะประมาณนี้
อืมนี่แทบจะทุก
นะครับ
แทบจะทุกอณูเลยนะเนี่ย
มันมันน่ากลัวจริงๆครับคือตอนตอนที่เราเราโตกันมาแล้วเรามานั่งคุยกันน่ะเรายังถามเลยว่า
เออเออๆๆนึกออก อืม อืม
ทำไมวันนั้นเราถึงไปอยู่กันตรงนั้นได้
อืมอืม
นะครับสี่คนเนี่ย
อืม ครับ
นะครับทำไมเราถึงไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
อ่าเรื่องราวในพื้นที่เนี่ยครับจุดที่มันเป็นเรื่องที่สำหรับพวกเราแล้วดูฟังดูน่ากลัวที่สุดคือ
ครับ
บ่อน้ำด้านหลังครับพี่แจ๊ค
เออ
สมัยก่อนคนเขาใช้น้ำบาดาลกันนะครับเราก็จะเจาะบ่อเป็นบ่อปล้องๆลงไปนะครับ
ครับ
แล้วเราเนี่ยเป็นเด็กเราก็จะรู้เลยว่าผู้ใหญ่จะตีแน่ถ้าไปเล่นตรงนั้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ถูกสั่งห้ามไว้โดยเด็ดขาดว่า
เออ
ห้ามไปป้วนเปี้ยนแถวนั้นเพราะว่ามันไม่มีฝาปิด
เออ
มันอันตรายนะครับ
ครับ
คือแต่เดิมเนี่ยมันเคยมีแท้งน้ำครับช่วงที่ โรงพักเขายังใช้ทำการอยู่เนี่ยมันเคยมีแท้งน้ำแต่ว่ามันก็ผุไป
ครับ
สุดท้ายเราก็ต้องไปตักน้ำตรงนั้นมาใช้ครับตักน้ำขึ้นมาใส่ใส่โอ่งอาบน้ำนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยไอ้บ่อน้ำตรงนี้นะครับความน่ากลัวของมันคือ มันมีต้นจามจุรีต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งมันก็แผ่กิ่งก้านแบบปกคลุมแบบมืดเลยครับกลางวันนี้ก็คือ แทบจะไม่มีแสงลงมาเลยนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเรื่องมันเกิดจากการที่ไอ้เจ้าพี่สาวพีทเนี่ยอยู่ดีๆก็หายตัวไปเลยครึ่งค่อนวัน
อา
พอนึกกันขึ้นได้ว่าเออมันไปไหนอะไรเงี้ยนะครับก็ตามหา
อา
ก็หาไม่เจอแล้วแหละครับต้องเกณฑ์คนมานะครับป้าก็ ไหว้วาน คนในละแวกใกล้เคียงไปบอกคุณลุงคุณลุงก็มาตามตามมาช่วยกันตามหา
ครับ อืม
พาคุณอาตำรวจอะไรมากันเต็มเลยนะครับ แทบจะทุกตารางนิ้วในบริเวณนั้นคือเราหากันหมดนะครับ
ครับ
ไม่มีใครเจอ
เออ
นะครับ สุดท้ายเนี่ย มีคุณอาตำรวจท่านหนึ่งมาเจอว่านอนพิง บ่อน้ำอยู่
ครับ
มาพิงบ่อน้ำอยู่นะครับหลับหลับเขาก็ปลุกโอเค
อา
ก็เรียบร้อยครับโดนตีตีตรงนั้นเลยตีแบบ คุณแม่เขาก็ตีคุณป้าพีทนะครับเขาก็ตีตีตีอะไรเงี้ยแล้วเขาถามว่า ไปไหนมาไปทำอะไรมาอย่าบอกแล้วว่าอย่ามาเล่นตรงนี้นะอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
ไอ้เจ้านั้นก็ร้องไห้ไปเล่าไปครับ บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาชวนไปเล่นซ่อนหา
อา
ถ้าซ่อนแล้วเขาหาไม่เจอ
ครับ
เขาจะให้กินขนม ขนมเขาจะ
อา
เขามีขนมเยอะมากเลย
คือไปซ่อนยังไงก็ได้ห้ามให้เขาหาเจอ
ใช่ครับ
ถ้าเขาหาไม่เจอจะให้กินขนม
ใช่ครับ
เออเออ
ทีนี้ก็เล่นอยู่นานเลยครับ เขาบอกว่าเล่นนานมาก เล่นเท่าไรก็ยังไงก็โดนหาเจอตลอด
ครับ
พี่ผู้หญิงคนนี้หาเขาเจอตลอดเลยครับ
ครับ
สุดท้ายพี่ผู้หญิงคนนี้เขาจูงมือไปครับพี่แจ๊ค
อา
แล้วเขาก็บอกว่า "ลองลงไปซ่อนในนั้นสิ
อุ๊ย
" พี่หาไม่เจอหรอก
ครับ
อืม แล้วเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวพี่ให้กินขนม
เออ
แต่ไอ้ด้วยมันเป็นเด็กโตอะนะครับมันแวบหนึ่งของมัน
ครับ
มันก็คิดขึ้นมาได้ว่า เล่นใกล้บ่อน้ำนี่ก็จะโดนอยู่แล้วถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยลงไปในบ่อน้ำเนี่ย
ครับ โอ้โฮ เออ
สงสัยแม่ตีขาลายแน่เลย
ครับ
นะครับ อืม ก็เลยสะบัดมือผู้หญิงคนนั้น
โอ้โฮดีไม่เคลิ้มตาม
นะครับ ใช่ครับ
เออ
ก็เลยสะบัดมือนะครับ แล้วก็วิ่งออกมา จังหวะที่วิ่งออกมาเนี่ย มันก็ด้วยเหตุการณ์อะไรบางอย่าง มันก็เลยกลายเป็นว่ามันหลบ หลับอยู่ตรงนี้นะครับ
อืมอืม
อ่า เขาถาม เขาก็ถามกันว่า เออ มันเด็กโกหกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็
ครับ
มันก็กลายเป็นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ตรงนั้นเนี่ย เขาก็บอกว่า "อ๋อ ไอ้ ไอ้นั่นแน่เลย" ไอ้นั่นนี่หมายถึงว่า เขาก็พูดถึง อ่า ผู้หญิง หนึ่ง คนอะนะครับ
ครับ
ที่มาผูกคอตายตรงต้นจามจุรีต้นนี้
อ๋อ เหรอ
เพราะว่า อ่า เหมือนสามีเขา เหมือนแฟนเขาอะนะครับ
อ้อ
ถูกจับ
ครับ
แล้วไม่สามารถหาเงินมาประกันตัว หรือว่าทำเรื่องประกันตัวได้
เออ
แล้วจะต้องถูกส่งไปที่เหมือนเรือนจำใหญ่
ครับ
ประจำจังหวัด อะไรแบบเนี้ยนะครับ
ครับ
ก็เลยผูกคอตายตรงนั้นนะ
อ๋อ
คนเลี้ยงวัวเนี่ยครับ เอาวัวมาเลี้ยง
เออ
บริเวณนั้นนะครับ เพราะหญ้ามัน หญ้ามันดีอะนะครับ หญ้ามันเขียวมาก อะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็มานอนงีบกลางวันใต้ต้นจามจุรี
เออ
นะครับ ก็ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงหัวเราะ ได้ยินเสียงอะไรที่มันเหมือนมีความเคลื่อนไหวอะนะครับ
ครับ
ก็นอนราบอยู่กับพื้น เอาผ้า อ่า เอาผ้าขาวม้าปิดตาไว้
อืม
ก็เปิดผ้าขาวม้ามา ก็เจอพี่ผู้หญิงคนเนี้ยครับ
ครับ
โหนกิ่งไม้นะครับ โหนจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่ง
เออ
โหนจากอีกกิ่งหนึ่ง แล้วก็จะเหมือนทำท่าว่าจะแบบกระโดดแฮ่ลงมาใส่
เออ
เท่านั้นแหละครับ สติแตกกระเจิดกระเจิงวิ่ง วัวเวอไม่เอาแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
สุดท้ายก็ต้องให้ญาติพี่น้องมาต้อนวัวกลับ แล้วก็ผมขาวผมร่วงไปเลยสำหรับพี่คนนั้นน่ะนะครับ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ย ช่วงที่เราอยู่ อยู่ที่เนี่ยนะครับ คุณป้าก็จะตักบาตรบ่อยมาก
ครับ
นะครับ จะตักบาตรบ่อยมาก อย่างวันโกนเนี่ย วันโกนจะเป็นวันที่เราได้ยินเสียงโซ่ตรวนหนัก ๆ นะครับ
อืม
อ่า แกก็จะพาเราออกมาเดินมาเลาะ เลาะป่าหญ้ามาเพื่อมา มาดักพระที่ท่านเดินบิณฑบาต อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เราเป็นเด็กเราไม่ค่อยจำ ไดอะลอก ที่ผู้ใหญ่เขาพูดกันอะนะครับ แต่ว่าคุณป้ามาเล่าตอนโตเนี่ย คุณป้าแกก็จะบอกว่า พระท่านก็ถามนะครับว่าอยู่กันได้นะอยู่ที่เนี่ย
อืม
เขาไม่ทำอะไรหรอกเขาอยู่กันเยอะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาแค่หิว
อ่า
เพราะว่ามันไม่มีใครทำบุญทำอะไรให้เขาเลย
อ่า
นะครับทำบุญให้เขาบ่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะเบาลงไปเอง
ครับ
นะครับ พีทแล้วก็คุณลุงคุณป้าพี่สาวเนี่ยครับอยู่ที่นี่เนี่ยประมาณ เจ็ดเดือนครับพี่แจ๊ค
อืมอืม
อยู่กับความแบบความปั่นประสาทเนี่ยประมาณเจ็ดเดือนนะครับสุดท้ายเนี่ย
ครับ
งบมันลงมาอะไรมันมาปุ๊บก็บ้านมันก็เสร็จ
อืมอืม
นะครับ พอบ้านเสร็จเราก็ย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านพักปกติ
นานนะเจ็ดเดือนน่ะ
ใช่ครับอยู่จน
โคตรนาน
อยู่จนโตอะครับแล้วก็อยู่กับอยู่กับภาวะแบบนี้ครับคือ
เออ
จนจนเราแทบจะชินแล้วอะครับแต่เห็นอยู่ต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่า
อ่า
เขาหายไปนะครับเขาจะอยู่กับเราอย่างเงี้ยตลอด
อ่าอ่า
อยู่ที่ว่าวันไหนเราจิตเราอ่อน
อ่า
วันไหนที่เราไม่ค่อย เขาเรียกอะไรครับความแข็งแรงทางสภาวะจิตใจเราไม่มี
ครับ ครับ
เราก็จะเห็นเขาง่ายหน่อย
อ่าอ่า
นะครับก็เล่าเล่ากันมาจนกระทั่งมี รุ่นพี่ของคุณลุงนะครับ ที่เขาประจำอยู่ที่นี่ก่อนแล้วนะครับเขาก็
อืม
มาบอกพวกเราทีหลังกันว่า สมัยก่อนเนี่ยด้วยกระบวนการอะไรหลายๆอย่างนะครับมันมีคนที่
ครับ
ถูกจับเป็นแพะก็เยอะ
อืม
นะครับบางคนก็ทำผิดจริงแต่ต้องการหนีความผิด
อืม ครับ
นะครับ ก็มักจะออกอุบายครับให้ให้ตำรวจ พาไปเข้าห้องน้ำบางคนก็ใช้ใช้เสื้อครับพี่แจ๊ค
อืม ครับ
มัดตัวเองแล้วก็ทิ้งตัวลงมา
อ่าอ่า
นะครับ
อ่า
ในห้องขัง
ครับ
ก็ แล้วแต่ว่ามีอะไรครับบางคนถอดกางเกงครับบางคนถอดเสื้อ
อืม อืม
นะครับแล้วก็จัดการตัวเองซะเพื่อหนีความผิด
ครับ
นะครับมันก็เลยเป็นที่มาของคนที่เขาอยู่ตรงนั้นจำนวนมากโดยที่เราไม่
อืม
ไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยนะครับก็
อืมอืม
ได้แต่ทำบุญให้เขาไปนะครับ
ครับ
พื้นที่นี้ครับพี่แจ๊คใช้เวลาประมาณ ห้าหก ปีหลังจากนั้นครับ
อืม
ก็ถูกเคลียร์ออก
หรือ
ทั้งทั้งหมดเลยครับใช่ครับแล้วก็ถูกปรับเป็น
อ๋อ
ลานจอดเฮลิคอปเตอร์สำหรับรับเสด็จหรือว่ารับนายที่มาจากกรุงเทพอะไรแบบนี้ครับ
อ่า อ่าอ่า
ครับเรื่องราวก็จะประมาณนี้อาจจะไม่ได้แฟนตาซีมากแต่ว่า
โหแต่ก็
ก็
น่ากลัว
ครับ
คือน่ากลัวด้วยตัวบรรยากาศผมเคยเห็นโรงพักแบบนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าบางที่เนี่ยยังอยู่นะยังมีการเก็บไว้อยู่ยังมีการอนุรักษ์ไว้อยู่นึกภาพอาคารไม้สูงสูงสูงเลยฮะแล้วก็มีบันไดทางขึ้นอยู่ข้างหน้า
<laughs> ครับ ใช่ ครับ ครับ
ถูกไหมขึ้นแบบซ้ายขวาได้เลย
ครับใช่ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ขึ้นแบบ เออขึ้นแบบซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ขึ้นไปปุ๊บก็จะเจอแบบห้องร้องทุกข์แจ้งความอยู่ข้างหน้า
ใช่ครับใช่
แล้วก็ภายในอาคารนั้นก็จะมีห้องหับต่างๆรวมไปถึงห้องขังก็จะอยู่ภายในนั้นด้วย
ใช่ครับ
แล้วอย่าลืมว่าถ้าเป็นอาคารลักษณะ หน่วยงานราชการแบบนี้ด้วยนะ สร้างมานานขนาดไหนก็ไม่รู้ ผมว่าหลายสิบปีอะ
ครับ
ถูกป่ะ
ใช่ครับใช่
แล้วใน ตลอดระยะเวลาหลายๆสิบปีที่ผ่านมาอย่างที่ตัวของคุณพีทเล่าแหละ มันก็ต้องมีเหตุการณ์ต่างๆอะเกิดขึ้น
ใช่ครับ
มันต้องมีคนตายอ่ะพูดกันตรงๆเออ
ครับ
นึกถึง นึกถึงบรรยากาศตอนที่เข้าไปนอนแต่เข้าใจได้ว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปนอน เพราะมันต้องรอที่พัก
ใช่ครับ
แล้วการที่จะไปหาเช่าบ้านเช่าโรงแรมนอนมันก็ไม่ใช่เรื่องไง
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกป่ะเออมีครอบครัวเราครอบครัวเดียวที่ไปอยู่ที่นั่น
ใช่ครับพี่ ครอบครัวเดียวครับแจ็กพอตครับสุดๆ
โอ้โห โอ้โห
<chuckles>
เออ นะนึกภาพนะคุณผู้ชมผู้ฟังคือมันจะไปไหนอะหนีไปไหนก็ไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
บรรยากาศ เอาจริงๆมาโรงพักบางที่ทุกวันเนี้ย ตกกลางคืนยังดูน่ากลัวเลยเอาตรงๆ
ใช่ไหมครับ
ตรงน่ากลัวมันมันเงียบอะ
<chuckles> ครับ
มันเงียบอะ
ครับ
เออ นะอย่างที่
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวใน ในวัยเด็กครับ
อืม
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวมันก็ยังพอมี
ครับ
สองสาม เรื่องครับ เดี๋ยวขอเรียบเรียงแล้วเดี๋ยวอาจจะโทรมาแบ่งปันให้เพื่อน
อืม ได้สิ
ๆ ได้ฟังกันอีกครับพี่แจ็คเพราะว่า
ได้สิ
ครอบครัวเราเนี่ยเป็นครอบครัวชอบ ชอบมีตติงครับ คือเรื่องพวกนี้ไม่เคยเล่าออกรายการ
อ่า
หรืออะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าเวลาเรานั่ง
ครับ
อ่า กินกัน หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะชอบคุยกันว่า
อืม
เออ คนนั้นชอบไปเจอตรงนี้มา อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเรียบเรียงอีก
อืม
เดี๋ยวจะส่งเข้าไปใหม่
ได้ครับ คุณพีทสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมานะคุณพีทนะ
ครับ ได้ครับได้ครับพี่แจ็ค
วันนี้ถือว่ามาทำความรู้จักกันก่อนเล่าดีซะด้วย
ได้ครับ
นี่เล่าครั้งแรกจริงเหรอ
<chuckles> ขอบคุณครับ ครั้งแรกครับ ไม่เคย
เก่ง
อ ไม่เคย ล ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยครับ
เก่งมากเลยอ่ะ เออโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอฟังเรื่องต่อๆไปนะคุณพีทนะ
<chuckles> ขอบคุณครับ ได้ครับพี่แจ็คครับ
ได้ครับสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาวันนี้ขอบคุณมากๆคุณพีทที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ พี่แจ็คสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่ง เรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก